สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรถเข้าใหม่ คันนี้เป็น Honda CR-V 2.4 E ปี 2020 เลขไมล์เพียง 40,000 กิโลเท่านั้น เราไปชมความสวยพร้อมๆกันเลยครับ และที่สำคัญนะครับ DDS เราจำหน่ายคันนี้เพียง 728,000 บาทเท่านั้นเองครับ หากลูกค้าสนใจติดต่อรับโปรโมชั่นที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ